สมรภูมิการสู้รบในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปครับ ในวันนี้ 9 กันยายน 2024 แหล่งข่าวของยูเครนเคียฟโพสต์ได้รายงานว่า นายพลโอเล็กซานเดอร์ซิสกี้ ผู้บัญชาการกองทัพภาคตะวันออกของยูเครน ได้กล่าวว่า สมรภูมิการสู้รบในภูมิภาคโดเนตที่เมือง pokrovsk นั้นกองทัพยูเครนยังคงหาแนวทางทุกหนทางเพื่อป้องกันเมือง pokrovsk หลังจากการสู้รบกันต่อเนื่องและสถานการณ์ยังคงค่อนข้างที่จะคงที่และกองทัพรัสเซียค่อยๆรุกคืบเข้าไป และใกล้จะถึงเมือง pokrovsk แล้ว ดังนั้นกองทัพยูเครนจึงพยายามที่จะวางแผนหาทางเป็นไปได้ทุกแนวทางเพื่อที่จะป้องกันเมือง pokrovsk เมื่อวานนี้ 8 กันยายน 2024 มีรายงานว่าหมู่บ้านบางแห่งที่อยู่ใกล้ๆ pokrovsk นั้น ถูกทหารรัสเซียเข้าไปทำการวางกำลังพลเอาไว้นั่นหมายความว่าสามารถยึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งเอาไว้ได้ และอีกหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันทหารรัสเซียสามารถยกกำลังพลไปถึงส่วนหนึ่งของหมู่บ้านมีการปะทะกันอยู่ครับ สิ่งที่นายพลโอเล็กซานเดอร์ซิสกี้ได้กล่าวนั้น อาจจะมีความเป็นไปได้ครับที่กองทัพยูเครนจะมีการเพิ่มกำลังพลทางทหารเข้าไปในสมรภูมิการสู้รบ pokrovsk เพื่อที่จะป้องกันเมืองเอาไว้ ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครน หน่วยรบ และทหารกองพันต่างๆที่ไปทำการสู้รบในสมรภูมิการสู้รบภูมิภาคโดเนต ในพื้นที่ pokrovsk ก็ได้มีการเปิดเผยคลิปภาพ ทหารรัสเซียยังคงมีความพยายามที่จะเข้าทำการโจมตีฐานของทหารยูเครนมีการส่งยานเกราะรถรบรถถังและกำลังพล บุกไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องครับแต่สิ่งที่ได้มีการพบเห็นเป็นประจำนั่นก็คือทหารยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งการยิงโจมตีจากระยะไกล อาจจะเป็นการใช้ปืนใหญ่หรือไม่ก็ใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง สำหรับขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงของยูเครนนั้นส่วนมากจะมีการใช้โจมตีเป้าหมายที่สำคัญสำคัญครับส่วนนอกเหนือจากนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีการใช้โดรนคามิกาเซ่ ตามที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้บันทึกคลิปภาพเอาไว้ ขบวนรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งคาดว่าเป็นหน่วยบุกทะลวงของกองทัพรัสเซียได้พากันขับมอเตอร์ไซค์หมายจะไปบุกทลายฐานของทหารยูเครน และทหารรัสเซียไม่ได้มีเพียงแค่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นครับมีรถถังยานเกราะ รถเกราะต่อสู้หลายคันวิ่งเข้าไป แต่ก็ถูกทหารยูเครนเข้าทำการโจมตียิงสกัดกั้น จึงเป็นเหตุให้หน่วยบุกทะลวงของกองทัพรัสเซียก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นครับ ก็คงจะมีการสูญเสียกำลังพลไปไม่น้อยเหมือนกันครับ เพราะว่าคลิปแหล่งข่าวทางทหารนั้น มักจะมีการเปิดเผยอย่างชัดเจน จะเห็นได้ว่ามีทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งได้สูญเสียกำลังพล จากการที่ทหารยูเครนได้เข้าทำการดักสกัด โจมตีกลุ่มทหารรัสเซียที่พยายามจะบุกทะลวงฐานของทหารยูเครน และนอกจากนี้ยังมีการรายงานด้วยคลิปภาพด้วยครับว่า ทหารยูเครนได้ใช้โดรน และมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Dragon Fire ก็คือไฟมังกร โดรนไฟมังกรนั้น ก็ไม่มีการเปิดเผยลักษณะของมันอย่างชัดเจนครับ แต่เห็นจากระยะไกล คือลักษณะโดรนไฟมังกร มันก็จะถูกบังคับไปโดยรีโมท หลังจากนั้นมันก็จะบินเข้าไปเหนือป่าที่ด้านล่างนั่น มีทหารรัสเซียกำลังซุกซ่อนตัวอยู่ หรือมีฐานของทหารรัสเซียกระจัดกระจายอยู่ตามป่า ในพื้นที่ pokrovsk นั้นก็มีรายงานว่าทหารยูเครนก็ได้ใช้ โดรนมังกรพ่นไฟเช่นกันครับ เมื่อบินเข้าไปถึงจุดหมายแล้ว โดรนก็จะปลดปล่อยไฟให้ไหลออกมาจากปากของมัน ไฟก็จะไหลลงไป อาจจะไม่ได้เรียกว่าไหลครับ ไฟก็จะถูกปล่อยออกมา แล้วมันก็ร่วงหล่นลงไปลามเลียสิ่งที่อยู่ข้างล่าง ตามการรายงานก็ได้บอกว่าไอ้เจ้าไฟที่ถูกปล่อยออกมาจาก ปากมังกรนี่นะครับ ไฟชนิดนี้มันเป็นไฟที่เรียกกันว่าเทอร์ไมต์ ส่วนประกอบของมันคืออลูมิเนียมออกไซด์กับไอรอนออกไซด์ เห็นเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านผู้ชมบอกว่าเจ้าเทอร์ไมต์เนี่ย โดยทางการช่างซ่อมทางรถไฟก็จะมีการใช้เทอร์ไมต์ ในการหลอมละลายเชื่อมรางรถไฟ เหล็กรางรถไฟนี่มันสุดยอดเลยครับ ขนาดรถไฟเหยียบหลายปีมันยังค่อนข้างที่จะคงที่ แต่ว่าเจ้าเทอร์ไมต์นี่มันสามารถหลอมละลายเพื่องานเชื่อมต่อรางรถไฟได้อย่างง่ายดาย ประมาณการเอาไว้ว่า เจ้ามังกรไฟหรือมังกรที่พ่นไฟเทอร์ไมต์ออกมานี่นะครับ ไฟเทอร์ไมต์มันจะมีความร้อนประมาณ 2,200 ถึง 2,500 องศาเซลเซียส ไม่มีการรายงานการสูญเสียกำลังพลในฝ่ายของทหารรัสเซีย จากการที่ทหารยูเครนได้ใช้โดรนไฟมังกรเข้าทำการโจมตีครับ แต่ว่าทหารรัสเซียเองก็ได้ออกมารีวิวผลงานของ โดรนไฟมังกรของทหารยูเครนครับทหารรัสเซียลุกขึ้นมาไม่แน่ใจว่าลุกขึ้นมาตอนเช้าหรือไม่เพราะว่าทหารยูเครนนั้นเข้าทำการโจมตีโดยการใช้โดรนไฟมังกร ช่วงเวลาก่อนค่ำและช่วงเวลากลางคืนด้วยจึงสามารถบันทึกคลิปภาพที่มีไฟลุกไหม้ได้อย่างชัดเจน ทหารรัสเซียคาดว่าคงจะตื่นมาตอนเช้าครับและพวกเขาได้ทำการรีวิว บรรยากาศพื้นที่โดยรอบ หลังจากพื้นที่ฐานของพวกเขาถูกโดรนไฟมังกรของยูเครนพ่นไฟเข้าใส่ พวกเขาตื่นขึ้นมาและทำการสำรวจครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งของเครื่องใช้ทางทหารรวมทั้ง อาหารกระป๋อง และอื่นๆครับ ก็ได้รับความเสียหายจากการที่ถูกไฟลุกไหม้ และสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือรถถังรุ่น T-80 หลายคันครับได้รับความเสียหายจากไฟมังกรด้วย รถถังประมาณ 4 คันรวมทั้งยานเกราะทางทหารและยานยนต์ทางทหารอีก ไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดครับแต่ว่า ทหารรัสเซียได้รีวิวพื้นที่ที่เกิดเหตุจะทำให้เห็นว่าอานุภาพของไฟมังกรก็คงจะสามารถทำให้แม้กระทั่งเหล็กและกระป๋องที่อยู่บริเวณนั้นสามารถกลายเป็นสนิมได้ทันที อาวุธประจำกายของทหารรัสเซียก็ได้รับความเสียหายครับแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยจะหลอมละลายครับ ทหารยูเครนได้ใช้โดรนไฟมังกรหลายพื้นที่ครับตามการรายงานด้วยแผนภาพที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้นำเสนอ จะสังเกตเห็นได้ว่าทหารยูเครนได้ใช้โดรนไฟมังกรทั้งในพื้นที่ซาโปริเซียบริเวณแม่น้ำเดนิปรอ และในพื้นที่โดเนตใน pokrovsk และในคาคิฟรวมทั้งลูฮานด้วย เพราะว่ากองพันของทหารยูเครนที่ไปปฏิบัติภารกิจการสู้รบในพื้นที่เหล่านั้นได้บันทึกคลิปภาพ จากนั้นก็จะมีตราสัญลักษณ์ของกองพันครับว่าเป็นกองพันไหนจึงทำให้พอประมาณการได้ว่าทหารยูเครนได้มีการใช้โดรนไฟมังกร ในภารกิจ ปลุกทหารรัสเซียให้ตื่นจากป่าและอาจจะวิ่งออกไปจากพื้นที่ตรงนั้น ดูจากลักษณะการพ่นไฟของโดรนไฟมังกรนั้น อาจจะไม่ได้เป็นการพ่นแบบปูพรมครับเพราะว่าการพ่นนั้นจะพ่นในรัศมีที่โดรนบินไปเท่านั้นเองครับ และมันก็จะเกิดไฟลุกไหม้ที่ด้านล่าง ก็ตามแนวระยะที่โดรนบินไป แน่นอนครับ ทหารยูเครนก็คงจะสามารถมองเห็นฐานของทหารรัสเซียอย่างชัดเจนในระหว่างที่ใช้โดรนบินสำรวจสอดแนมและในระหว่างที่โดรนบินเข้าไปปฏิบัติการพ่นไฟมังกรนั้น ในส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้ที่ โดรนจะทำหน้าที่ในการตรวจจับภาพด้านล่างจากนั้นทหารยูเครนผู้ทำการบังคับควบคุมโดรนก็จะกดปุ่ม พ่นไฟ จากการตั้งข้อสังเกตจะทำให้เห็นได้ว่าโดรนไฟมังกรนั้น จะบินและทำการพ่นไฟได้ประมาณ 100 เมตร นี่คงจะเป็นกองเสบียงของทหารรัสเซียครับ อยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งสมรภูมิการสู้รบโดเนตคาดว่าจะเป็นที่ใกล้ๆกับ pokrovsk คลังเสบียงเคลื่อนที่ในแนวหน้าของทหารรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าจุดตรงนี้จะกลายเป็นผุยผงครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ถ้วยจานต่างๆ ก็ได้รับความเสียหายจากโดรนไฟมังกร แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าเวลานี้กองทัพรัสเซียได้มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลจากแนวรบในยูเครน ไปยังพื้นที่แคว้นคุชประเทศรัสเซียเพื่อทำการเสริมกำลังทหารรัสเซียที่นั่น ตามการรายงานได้ระบุว่าทหารรัสเซียที่ถูกสั่งให้เคลื่อนย้ายกำลังพลกลับไปยังดินแดนรัสเซียนั้น ก็เป็นการย้ายกำลังพลออกจากพื้นที่ทางตอนเหนือของโดเนตสก์ย้ายออกจากกรามาตอส และจากกูเปียนส์ในบางส่วน ก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้ารัสเซียไม่ได้สนใจคูชทำไมจึงต้องมีการ สั่งให้ถอนกำลังพลทางทหาร จำนวนมากครับ ตามการรายงานนั่นก็คือประมาณ 60,000 นายถอนออกจากแนวรบในยูเครนไปเสริมกำลังพลในสมรภูมิการสู้รบ แคว้นคูชประเทศรัสเซียนับตั้งแต่ที่กองทัพยูเครนยกกำลังพลบุกเข้าไปยังแคว้นคูช ประเทศรัสเซีย สำหรับแอดมินคิดว่าการที่ทหารยูเครนสามารถบุกเข้าไปและยึดพื้นที่และตรึงกำลังพลไว้ มากกว่า 1,300 ตารางกิโลเมตรนั้นมันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาครับในระหว่างที่กองทัพรัสเซียพยายามที่จะยึดเอาดินแดนยูเครน คงจะประมาณว่า ย่ามใจครับยึดได้ยึดเอายึดได้ยึดเอาแต่ว่าเวลานี้ กองทัพยูเครนยกกำลังพลบุกเข้าไปยังดินแดนรัสเซีย ก็ทำแบบเดียวกับรัสเซียทำกับยูเครนครับก็ยึดเหมือนกัน ส่งกำลังพลเข้าไป ทำการสู้รบ และเวลานี้กำลังสู้รบอยู่ครับ มีรายงานว่ายูเครน กำลังมีการเตรียมที่จะบริหารพื้นที่ภายในพื้นที่ยึดครองในแคว้นคุชประเทศรัสเซีย แต่ยังไม่มีการรายงานอย่างชัดเจนครับแต่ที่แน่ๆมีการตั้งศูนย์บัญชาการทหารในแคว้นคุชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับการสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 9 กันยายน 2024 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนรายงานว่า กองทัพรัสเซียสูญเสียทหารไปแล้วกว่า 626,410 นาย เสียชีวิตเพิ่มเมื่อวานนี้ 1,150 นาย และรัสเซียสูญเสียรถถังไป 8,639 คัน รถเกราะลำเลียงพล 16,906 คัน ปืนใหญ่ 17,830 กระบอกเสียเพิ่มเมื่อวานนี้ 26 กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS เสียไป 880 ระบบป้องกันภัยทางอากาศปืนต้านอากาศยานถูกทำลายไป 942 สิ่งเหล่านี้เป็นการสู้รบกันในพื้นที่สนามรบครับมีการเข้าทำการโจมตียานยนต์ทางทหารรวมทั้งอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆจากระยะไกลและจากระยะใกล้ รัสเซียสูญเสียเครื่องบินรบไป368 ลำและเฮลิคอปเตอร์328 ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลายไป 14,897 ลำถูกทำลายเพิ่ม33 ลำ cruise missile ถูกทำลาย 2,588 ลูก การที่บอกว่าถูกทำลายนั้นหมายถึงสามารถสกัดกั้นไว้ได้ครับไม่รวมที่สกัดกั้นไม่ได้ เรือรบรุ่นต่างๆก็สูญเสียไปแล้ว28 ลำเรือดำน้ำ1ลำเรือดำน้ำนั้นก็คือเรือรอสตอฟออนดอน รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลายไป 24,262 คันถูกทำลายเพิ่ม44 คันเมื่อวานนี้และอุปกรณ์พิเศษถูกทำลายไป 3,049 รายการ ถูกทำลายเพิ่ม2รายการไม่มีการรายงานระบุแน่ชัดว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์พิเศษนี่คืออะไรครับแต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นรถทางเทคนิครถแบ็คโฮรถตักรถขุดดิน รถเคลียร์กับระเบิดรวมทั้ง รถที่ใช้ในการสร้างแพโป๊ะข้ามน้ำด้วย การสู้รบยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ